นี่ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บแล้วก็ นิ้วโป้งจิกนิ้วโป้งจิกนิ้วโป้งจิกลงไปครับนาดำ กระดำเป็นอยู่เด้ดำเป็นอยู่ เช่น เช่น กล้าพอบ่ล่ะ
ฮะ
กล้าพอบ่
อิหยัง
ถามว่ากล้าพอบ่ตัวน่ะกล้าพอบ่
ห่วย คนดำหน้าไม่เมื่อยขึ้นมากวนแท้ยอน
อันที่วัดบ่ล่ะถามว่ากล้าพอบ่น่ะ
ห่วย แม่นหยังล่ะ
เอาถามว่ากล้าพอบ่เนี่ยกล้าพอบ่เอากล้ามาให้เนี่ย
เฮ้ย โอ้
ถามว่ากล้าพอบ่ เอากล้ามาให้เนี่ย
โอ้
ถามว่ากล้าพอบ่ โอ้ย
อี
นี่ยังวะ ไปถามว่ากล้าพอบ่เนี่ย
ก็มากล้ากล้า กล้าพ่อวอไปกล้าพ่อวอล่ะ
กล้าพอบ่เอามาให้เนี่ยพอบ่กล้าพอบ่
กล้านี่บ่เรื่องนี่
เออกล้าเนี่ยพอบ่เอามาให้เนี่ย
เกือบเป็นเกือบเป็นผู้เฒ่าตายฟรีตัวนี่